พื้นที่ของตำบลแหลมฟ้าผ่าจากอดีตถึงปัจจุบันนะครับเป็นพื้นที่ที่ถูกน้ำกัดเซาะรุนแรงที่สุดของประเทศนะครับ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับเนี่ย ชายทะเลของเราเนี่ยห่างจากวัดขุนสมุทรจีนเนี่ยประมาณสามร้อยเมตรแต่ปัจจุบันนี้วัดเป็นเกาะอยู่ในทะเลเนี่ยห้าร้อยเมตร
นี่เราก็ภูมิใจแล้วว่าเรายังมีชีวิตอยู่ พอมีเขื่อน สองร้อยห้าสิบ เมตรเนี่ยเขื่อนสลายกำลังขึ้นเนี่ยพอคลื่นมันก็จะสลายไปข้างนอก มาถึงฝั่งกัดฝั่งไม่เข้าแล้ว พอน้ำลงตะกอนตกเราก็ได้ป่าปลูกป่าขึ้น ตอนนี้เราหยุดพังตั้งแต่ปี ห้าสิบ เราเนี่ยทุกวันเนี่ยชาวตำบลแหลมพระผาเนี่ยปลูกป่าเนี่ยเรามาทำตามพระองค์ท่านเนี่ยเราเนี่ยรอดตายแล้ว คืออยากบอกพระองค์ท่านว่าไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะลูกหลานทางเนี้ยพยายามจะปกป้องผืนแผ่นดินที่เหลืออยู่ ขอให้พระองค์ท่านมีพระชนมายุยืนยาวนานเป็นมิ่งฝันของพวกเราพอแล้วค่ะ